สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาถ่ายเรือแต่เช้าเลย ดูเรือกันนะคะ วิ่งมาจากนู่นป่าโมกอ่างทอง เรือขนน้ำตาลหรือไม่ก็ข้าวสารนะคะ โอ้โหบรรยากาศเช้าๆลมแรงๆนู่นค่ะ มาไกลๆเลยนะคะ วิ่งตามลมมาเลย ตามกระแสน้ำนะคะ ตามลมด้วยไม่ได้ทวนกระแสน้ำนะคะ หัวเรือลากหลังคาสีเขียวๆก็เห็นไกลๆเมื่อสักครู่นี้สองลำนะคะ เรือโป๊ะแต่บรรทุกดูแล้วไม่ค่อยจะ balance กันสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้กว่านี้สักหน่อยนะ นานๆไม่ค่อยได้ท่านผู้ชมเห็นหน้าเห็นตานะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ชมเรือไปด้วยดูตุ้มไปด้วย <laughs> อากาศเย็นท่านผู้ชมอยุธยาตอนนี้ยังไม่เจ็ดโมงเลยนะหกโมงห้าสิบอากาศเย็นเย็น ลมพัดกระแรงน้ำระดับนี้ดูน้ำก่อนนะ น้ำระดับนี้น้ำลง ตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้น ขึ้นตามกระแสน้ำทะเลหนุนท่านผู้ชมขึ้นมาก็อยู่ประมาณนี้ ขอบนี้นะคะ ประมาณนี้รอยผักตบชวาขึ้นอยู่ประมาณนี้นะคะ ลงเยอะขึ้นเยอะ โอ้เสียงนกเสียงกระเหว่าตุ้มไม่ได้ ใส่เสียงใดๆนะคะถ้ามาถ่ายวัดพนัญเชิงนี่ไม่ต้องเลย ต้องมีอะไรมากมาย ไม่ต้องใส่เสียงดูลมพัดธงชาติสะบัด หนาวเย็นค่ะ เรือมานี่แล้วด้านหน้าบรรทุก เหินเลยนะคะเรือโป๊ะนำหน้าใส่สินค้าไม่ balance กัน อาจจะลงของด้านหลัง ลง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 อามพอมาถึงด้านหน้าอาวได้ปริมาณพอดีแล้ว <laughs> ได้ตามจำนวนแล้วก็เลยแบบ ท้ายต่ำหน้าเหินนะคะ มาสองเรือโป๊ะเรือโป๊ะลำหลังก็จะเล็กกว่าอย่างที่ตุ้มเคยบอกนะคะว่าเรือโป๊ะมันมีหลายขนาด แปดร้อยตันถึงสามพัน สองร้อยตันนะคะต่อลำนะคะต่อลำมันมีหลายขนาดนะคะ แต่พ่วงกันแล้วหลายลำก็คูณเข้าไป แดดดีมากเช้าเช้า อ๋อ พี่กัปตันลำหน้าก็รู้สึกว่าจะเร่งเครื่องนี้เรือเข้าโค้งนะคะผ่านสามแยก จะบอกน้ำวนก็ไม่ได้นะคะน้ำมันไม่วนแล้ว สองเรือโป๊ะเห็นไหมลำลำแรกหน้าเหินท้ายต่ำนะคะลำที่สองลำเล็กบรรทุก balance กันดีลำที่สอง ท่านผู้ชมเนี่ยการเชือกขาดมันก็มีสาเหตุหลายอย่างนะคะ หลายๆอย่างที่ทำให้เชือกขาด บางทีเชือกเชือกใหม่ก็ไว้ใจไม่ได้นะถ้าการลักษณะการดึงมันใช้แรงมากเกินไป ใช้แบบ ต้องดึงนะจุดนั้นมากเกินไปอย่างช่วงนี้เรือเข้าโค้งอีกข้างหนึ่งก็จะตึงข้างก็จะหย่อน นะคะ แล้วก็ สินค้าเรือสินค้าไม่เสมอกันไม่ balance กันนี่การดึงการหน่วง เห็นไหมเชือกหย่อนเชือกฝั่งนี้หย่อนแล้วเรือโป๊ะลำสุดท้ายมันเหวี่ยง หย่อนแล้วเมื่อกี้จากตึงทีนี้ฝั่งนู้นก็จะหย่อนแทนจะตึงแทนนะคะขออภัยที นี่ค่ะ นี่เรือตรงท้ายตุ้มว่าทำลักษณะเชือกโอเคเลยนะ มันก็แล้วแต่ความถนัดของพี่กัปตันด้วยนะคะอันนี้ตุ้มว่าทำเชือกโอเคเนี่ยเชือกหย่อนแล้วเดี๋ยวจะหมดหน้าที่ถอดเชือกแล้วนะคะปลดเชือกแล้ว อ่า หมดหน้าที่นะคะส่งแค่ สามแยกวัดพนัญเชิงเพราะว่าวิ่งต่อไปนี่แม่น้ำกว้างๆนะคะ สองลำสบายๆของพี่กัปตัน หมดเชือกหมดภาระหน้าที่ เสียงนกกระเหว่าร้องเสียงนกเจ้แจ้ว เสียงลม เสียงบรรยากาศอ่ะให้ดูแม่น้ำป่าสักนิดนึง นี่นะคะแม่น้ำป่าสักหน้าวัดพนัญเชิง เป็นแบบนี้ ทางนู้นก็เสียงรถไฟวิ่งรถไฟนะคะผ่านอยุธยา น้ำลงเยอะมากค่ะท่านผู้ชมดูสิชั้นชั้นนี้เห็นเลยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะทุกท่านเลยขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกับตุ้มแล้วก็พี่ๆชาวเรือนะคะที่เข้ามาแนะนำเสนอแนะแล้วก็บอกกล่าวว่าเออแม่นี้อันนี้นะแม่ตุ้มแต่มันเขาเรียกว่าอย่างนี้แบบนั้นนะคะอย่างเช่น เอาง่ายๆสันเรือตุ้มจะเรียกสันเรือที่ชาวเรือคอมเมนต์เข้ามาบอกเขาเรียกสะโพกเรือแม่ตุ้มอ่าแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะคอมเมนต์ที่เข้ามาแนะนำบอกข้อมูลนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกท่านที่ รับชมท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่รับชมกันมา ยาวๆนะคะ <laughs> เอยลมเย็น บรรยากาศดีเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำการสิ่งใดขอให้ราบรื่น ไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆ